สวัสดีครับผู้ติดตามครับ อ่ามื้อนี้ออกหน่วยครับ ออกหน่วยหาแหย่ไข่ ไข่มดแดงครับ อ่าครับ เดี๋ยวติดตามชมครับว่า สีได้ไข่หน่อยได้ไข่ไงครับ พร้อมกันครับผม ทางไงอยู่ตาเป็นแต่มีอยู่
นี่แหละ
มีแต่ตัวมันติ เออ มีอยู่แต่ว่าไข่บ่ใหญ่ครับ
หน่าหลายพอด
อืม
ไปไหน
เดี๋ยวตา ไข่หน่อยๆ ตอนนี้ ตาเราก็ กำลัง แย่นะครับ แย่นี่เป็น ภาษาอิสานนะครับแต่ว่าภาษากลางนี่ผมก็บ่รู้กัน ครับ มาเบิ่งว่า ช่วงเวลาเนี่ยครับ หน้านี้เนี่ยไข่มดแดงสิ สิใหญ่ส่ำใด เอาเอาลงดูตาเป็นไงครับ มาเบิ่งพร้อมกันครับว่า โอ้ใหญ่ครับนี่ ห้างนี้พอใส่ได้อยู่ ผมมันจะเป็นแม่มันจะเป็นแม่เป้งกับตัวนี้
เสือเคยไง
ครับ นี่ไข่ใหญ่อยู่ โอ้ห้างนี้ไข่ใหญ่ครับ เด็กก้อยแดงอยู่ ตาแล้วก็ เอา ขูดถังมาใส่ไว้นะครับเอาตาบ่มีน้ำบ่ครับบ่ใส่น้ำบ่ครับ เอาตะไคร่มันติ เราสิบ่ค่อยได้ยินนะครับ นี่โหไข่ล้วนๆครับ หัวตาเอาตะไคร่มันบ่ เอาตะไคร้เลยครับ
ฟังบ่ฮู้เรื่องได้ผ่าปิดปากบ่บ่ฮู้
โอ้โหเราบอก
ปิดปากก็เผ
เราเราบอกว่าผ่า
ผ่าละ ฟังบ่ฮู้เรื่องได้
อืมผ่าปิดปากเราฟังไม่รู้เรื่อง
หูมันบ่ดี
โอ้
หมด
โอ้
เต็มเลย
ครับ โอ้ตาเราบ่ได้ยินครับเธอเอาผ้าปิดปากเดี๋ยว อันตะเก้าอันใส่น้ำแม่นบ่ครับ ตะเก้าใส่น้ำแม่นบ่
บ่บ่ใส่หยัง
บ่ใส่หยังเลย
เอาจังซี่เลย
เอาเอาตะไคร้ติ
เออตะไคร้มันลงคุเลย
โตโต โตบ่เอาเลย
เออ
ตัวไม่เอาครับเอาตะไคร้
บ่เอาหยังใส่ดอก
อ่า เขย่าเขย่าเขย่า มาแล้วครับ มีแต่ตัวครับห้างนี่ ไข่บ่หลายปานใดห้างห้างบ่ใหญ่ มันสิแม่นห้างห้างล่างเนาะ กำลังสิล่างครับ
คนนี้
อืม อืม
เดี๋ยว
อืมได้อยู่ครับห้างนี้ได้อยู่
ออกตับได้บ่
เมีย
ออกตับได้บ่ เนี่ยก็เป็นแดง
ต้นนี้ค่อนข้างสิสิหลายห้างครับ แล้วก็ เป็นต้นที่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆครับ เอาลงมาเบิ่งครับบัดนี้ อุปกรณ์ในการแหย่ ก็คือ มีไม้สาวครับไม้สาวนี่คือเฮ็ดจากไม้ไผ่นะครับ แล้วก็สวิงครับสวิงตักปลานะครับ ครับ คือตาเรานี่ เราสิเน้น เอาไข่นะครับเอาไข่กับ กับเป้งครับแม่เป้งคือว่า เป็นแม่ของมดแดงอีกทีหนึ่งครับ ก็คือเป็น มดแดงที่ ที่แก่เต็มที่ครับมันก็กลายเป็น แม่เป้งครับ หางไหลเนาะต้นนี้ เต็มต้นเลย ไอ้ตาลงมาเบิ่งครับบัดนี้ ไปเบิ่งครับว่า ไปชมผลงานครับ อืมเนี่ยหลายอยู่ ห้างนี่ก็หลายอยู่ครับ ไข่ใหญ่พร้อมตัวนี่ อืม เออไข่ใหญ่พร้อม คันว่าเอายากก็บ่เอายากเนาะ ลำบาก เกิดแนวเดียวคือตัวแม่เอ้ยตัวมดแดงมันนี่แหละเนาะจ๋อ มันน่ะ โอ้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆครับ
เก็บทิ้ง
กัดมือกัดมือครับ บ่แม่นบ่เมียเด้อเมียไข่มดแดง คนเนี้ยเศร้าหำหาบอยู่ อืม ไข่น้อยๆตา ข้างนี่ อืม
เคยว่ะ
อืม
เคยว่ะ
อืม โอ้หมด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 กัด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  ไข่น้อยเนาะ น้อยน้อยหมู่นี่ เป็นไงตาเนี่ย อันนี้ก็น้อยครับ นี่ก็ไข่น้อย มันก็ไข่น้อยเหรอ มันมาไข่ใหญ่เนาะมันได้ไข่น้อย
เป็นไง
อืมน้อย ไข่น้อยครับ แถวนี้ไข่น้อยครับ อันนี้ก็ที่เราที่เราแง่มาได้ครับ อ่านี่ครับ ก็ถือว่าได้หลายแง่ตาเนาะ ตาเอาไปกินหรือว่าเอาไปขายครับ เอาไปกินหรือเอาไปขายตา เอาเอาเอาไปกินติ
ฮะ
เอาไปกินติ
ไปกินนั่น
เอาไปขายน้ำ
บ่บ่บ่เลยไปขายดอกไปกินเต้าแต่ของใช่ละ
กินแต่ของ
เออ
ตะเก้าเป็นขายกันจังไหนครับ
บ่บ่ไปเลยไปขาย
เตี้ย
กำลังมาหาเนี่ย
โอ้
มาออก
ครับเราเอาไปกินครับเราบ่ได้ไปขายครับ
บ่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 ค่อยได้ขายดอก
เออบ่ค่อยได้ขาย
หากินนี่สิละ
อืม
อืมบ่ค่อยได้ออกแหเลย
นี่ก็
กว่า
เป็น กบกว่าโอ้กบกว่า อันนี้
ตรงนี้แหละ
ตำแหน่งต่อไปก็คือกบกว่าครับ อันนี้เป็น จุดหมายสุดท้ายของเขานะครับ แง่ห้างนี้แล้วก็ สิงอขึ้นกลับบ้านนะครับเพราะว่า ก็ได้พอกินแรงแล้วเนาะ
ได้ได้
อ่าแต่ว่า พอได้กินแรงแล้วก็
เคยมา
จาก ห้างนี้เสร็จกะแง่ห้างนี้เสร็จกะ งอขึ้นเมื่อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกบกว่าครับ เป็นไงตา โอ้ใส่ได้อยู่ตัวนี้ไหม ไข่ใหญ่อยู่เนี่ย เออโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ใส่ได้อยู่ ครับ กบกว่านี่ก็ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ครับ นี่ก็เป็น วิถีชีวิตหนึ่ง การทำมาหากินนะครับการอยู่การกินหากินครับ ของ ชีวิตคนอิสานครับ กับ อันนี้ไข่มดแดงครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปครับ มือกินครับ คนอิสานเขาก็ ในอยู่ในกินกับน้ำทงน้ำทานะครับเพราะว่าจะเป็นปลา หอยกับ ไข่มดแดงสิครับ แง่เอื้องกับปอมพวกนี้ก็ เป็นอาหารของคนอิสานทั้งนั้นครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ นำคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ ถ้า อยากถึกใจก็ช่วยกดติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของคน เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ